ข่าวใหญ่คุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้มีการแบบแชร์คลิปว่อนโซเชียลเลยนะคะเป็นภาพทหารกัมพูชาปะทะคารม
อืม ค่ะ อืม
ยืนชี้หน้าทหารไทยอยู่คุณผู้ชมคลิปนี้ล่ะค่ะอุ้ยเป็นข่าวดังละค่ะ
ค่ะ เออ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นกังวลนะเอาตกลงสถานการณ์ความตึงเครียดไทยกัมพูชานี่มันแบบมันเราไปเที่ยวชมแบบเยี่ยมชมสามปราสาทได้จริงหรือเปล่าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ นี่ไงนี่ชี้หน้ากันไปชี้หน้ากันมา
คือคุณผู้ชมอยากให้ลองฟังความคิดเห็นของแม่บุ๋มปนัดดานะคะที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ที่นั่นนะคะเหมือนเป็นคนในพื้นที่แกไปกลับตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่ย้ำกับคุณผู้ชมนะคะว่าคลิปที่เห็นหน้าจอตอนนี้มันคือคลิปเก่าตั้งแต่วันที่
อืม อืม
27 มิถุนายนค่ะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ทำความเข้าใจกันแล้วนะคะทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะก็เป็นแค่แบบว่าการแบบเหมือนเข้าใจผิดกันนิดหน่อยแต่เคลียร์กันแล้วคุณผู้ชมนะคะพอเห็นภาพแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะยังกังวลว่าเราจะไปเที่ยวสามปราสาทชายแดนที่มีข้อพิพาทกันอยู่ได้หรือเปล่าค่ะแม่บุ๋มเนี่ยบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาแบบนี้นะคะบอกว่าพ่อแม่พี่น้องอย่ากังวลใจค่ะคือถามว่ามันมีบรรยากาศตึงเครียดอยู่บ้างไหมมันก็มีอยู่บ้างแหละแต่สถานที่ทุกสถานที่มันก็มีเสน่ห์ของมันเป็นพื้นที่ของคนไทยนะคะยังไงก็อยากให้คนไทยมาเที่ยวชมกันเยอะๆเหมือนที่บิ๊กกุ้งนะคะแม่ทัพภาคที่2เนี่ยท่านก็ชวนให้คนมาเที่ยวที่นั่นกันแหละค่ะคุณผู้ชมแม่บุ๋มยังเล่าด้วยนะคะว่าประชาชนที่นั่นก็เป็นห่วงทหารในพื้นที่ว่าจะได้พักได้ผ่อนกันบ้างหรือเปล่านะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ตึงกำลังปฏิบัติหน้าที่กันมาเป็นแรมเดือนค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่บุ๋มบอกว่าแม่ลงพื้นที่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีการผลัดเปลี่ยนกำลังพลกันเมื่อวานนี้แหละ
อืม อืม ค่ะ
คือให้ชุดใหม่เนี่ยมาทำหน้าที่แทนชุดเก่า
อืม ค่ะ
ชุดเก่าก่อนหน้านี้จะได้พักผ่อนกันนะคุณผู้ชมนะคะแล้วที่สำคัญค่ะพลังใจจากประชาชนคนไทยนี่แหละค่ะที่เป็นแรงใจสำคัญที่ส่งให้รั้วของชาติปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันด้วยค่ะ
ใช่
เราก็ควรต่อสู้ในมุมของเราที่เราจะทำได้
อืมค่ะ
ทหารสู้ มุมของเขาอยู่แล้วอะนะคะเมื่อมีการเปลี่ยนกำลังคนเพื่อไม่ให้ทหารเราเหนื่อยจนเกินไปเพราะเราตึงกำลังมาเดือนหนึ่งแล้วถูกไหมคะดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าทหารเราจะล้าไหมจะเครียดไหมหรืออะไรไหมไม่ต้องห่วงตรงนี้เลย
อืม ค่ะ
แต่ในส่วนของประชาชนอย่างเราเราก็พอที่จะทำในส่วนของพวกเราได้ก็คือการไปเยี่ยมชมปราสาทต่างๆทำ digital footprint ขึ้นมาเอาสู้กับเขาอ่ะอย่าให้เขาปล่อยเขาทำ
อืม
fake news อย่างเดียว
ผมเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าใครมีโอกาสไปเที่ยวกันคุณผู้ชมคืออย่างนี้เราจะไปแบบว่าถ่ายรูปเช็คอินนะคะเป็น
ค่ะ อืม
digital footprint คืออีกทางฝั่งหนึ่งอะนะเขาจะได้ไม่อ้างได้นะคะว่าเนี่ยนี่คือปราสาทของบ้านเขาถ้าเราไปกันเยอะๆมันก็จะมีหลักฐานที่มีคนมาเช็คอินมากมายกันเลยทีเดียวค่ะก็คือถ้าใครอยู่แถวสุรินทร์เนี่ยนะคะตามเมืองทมหรือว่าหลายๆปราสาทนี่ก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลายคนก็ถามแม่บุ๋มทำไมไม่วิดีโอคอล
อืม
แม่บุ๋มเนี่ยแกไปลงพื้นที่แล้วปรากฏว่าคือแกก็แต่งหน้าด้วยนะทำงานวงการบันเทิง
ค่ะ ฝุ่นเฟินบ้างอะไรบ้างเออ
แล้วไปเนี่ยชายแดนก็มีฝุ่นก็คือรักษาตาอยู่ตอนนี้เลยไม่ได้วิดีโอคอลนะคะแต่ว่าส่งเสียงมาแล้วก็ส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนรวมไปถึงรั้วของชาติด้วยค่ะ
ค่ะ อืมตาอักเสบ ใช่ค่ะพี่แจ๊คเองเป็นสาวสุรินทร์เนาะเคยไปใช่ไหมตอนเด็กๆเห็นบอกสวย
ใช่เคยไป สวยมากแล้วต้องบอกว่าตาเมือนทมนี่มีความขลัง
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะอยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันเยอะๆถ้ามีโอกาสนะคะ
ใช่ค่ะ